น้อยเอ้ย ค่อยสิบอกเจ้าเด้อ เมื่อคืนนี้เจ้าไปมาจากโมงเมื่อคืนนี้นะสแตกได้สแตกดีแตกเหล้าแตกเบียร์นะ มันเป็นแนวไหน ฮะ กินเบียร์มาซื้อตำมากินจะน่าก็ตายเออลำซอกลำไส้หันมานอนกลางค่ำกลางคืนน่ะปากแม่นเหม็นอาบน้ำก็ยังบ่อยู่อันกินเหล้ากินเบียร์หันจนนั้นคับห้องมันเป็นแนวไหน ขอถามเจ้าหน่อยดู ฟังอยู่บ่ฟังลูกเมียเว้านี่ หืมมันเป็นแนวไหน คอลาฟิลนี่บ่ต้องกิน แนวมันนานตายนี่แนวเฮ็ดลำไส้สะอาดนี่บ่ต้องกินมึงซอกไปกินตั้งแต่แนวอันสิตายไวๆฮั่น เหล้าเบียร์แนวมันหมดเงินหลายมึงซื้อกิน อืม กูบอกให้กินคอลลาฟิลคอลลาฟิลทุกมื้อทุกมื้อ ปากบักกันเหม็น ใช่กูว่าในเด็กกับมึงอีก คือเหลือมกเหลือใจเทวะกับขวนี่ ฮะมันเป็นแนวไหน นี่กินคือกูนี่มันก็บ่นานตายหูบ่ อยากให้อันบ่อยากให้ตายนี่จะมันยากมันเย็นกระดักกระโด โอ้ เจ้านี่คือว่าผีลึกผีล่ำแท้ๆเอาแท้เอาว่าเนาะ บอกดีบ่มัก เขาบอกทางนึงแล่นไปทางนึง มันเป็นแนวไหนมันคือบ่ดีคักแถบมึงนี่กูป้าสะบอกผัวนี่ ไปซักเครื่องเดี๋ยวนี้ ไปไปซักเครื่อง ยกลังเบียร์คือว่ายกเก่งแท้ยกกระตาเครื่องมันดู มันสิเก่งท่ออันนั้นยกอันลังเบียร์บ่ สิไปละไปยันมาในเบื้องหน้านี่ไป แล้วมากินคอลลาฟิลนี่ใส่ โอ้ คักหลายเจ้านี่ ตั้งบดีคักบดีเนี่ยตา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 ย